Checkpoint เช็คความอร่อยวันนี้นะครับ เราพามาเช็คความอร่อยกันที่ร้านบุฟเฟ่ต์บ้านเพื่อน เก้าสิบเก้า บาท ทานได้ทั้งร้าน ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งอิ่มและก็คุ้มค่า เจ้าของร้านบอกเองว่าไม่อิ่มห้ามกลับบ้าน
เก้าสิบเก้า บาททานได้ทุกอย่างในร้านเลย ทานให้อิ่มนะคะไม่อิ่มห้ามลุกเลย ห้ามกลับบ้าน เก้าสิบเก้า บาทมีขนมจีน หก น้ำยานะคะ มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ ไตปลา น้ำเงี้ยว กับข้าวก็จะมีประมาณ เดี๋ยวนับนับก่อนได้ไหม ประมาณ สิบห้า สิบหก อย่างนะคะ ที่เด่นๆก็คือมีผักทอด น้ำพริกกะปิ น้ำสลัดกะเพราไก่พริกแกงปลาดุก หมดไวกับเพื่อนพริกแกงปลาดุก มีก๋วยเตี๋ยวไก่ ให้ลูกค้าทำเองได้เลย สะดวกทำทำได้เลย ถ้าทำไม่ได้ก็แม่ค้าทำให้ ร้านบุฟเฟ่ขนมจีนบ้านเพื่อนนะคะ ลูกค้าชมนะคะว่ารสชาติดีเด็ดเลยล่ะค่ะ รับประกันความอร่อยค่ะ ลูกค้าบอกนะคะ ไม่ใช่แม่ค้าบอก
และนี่คือความคุ้มค่าของร้านบุฟเฟ่ต์บ้านเพื่อนนะครับ ทั้งอิ่มและอร่อย ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ปักหมุดและไป enjoy กันเลย